สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะวันนี้อยู่กับช่องโร Channel นะคะพี่เรนอันนี้ว่าเป็นตกหมึกที่สัตหีบนะครับที่ทุ่งโป่งนะครับ อันนี้ก็
จะเป็น
จะเป็น <laughs> เป็นยังไงกันนะครับ
จะเป็นยังไง
ก็เราติดตามชมกันได้เลยนะครับว่าจะได้ไปเท่าไหร่ นี่ก็มาเตรียมอุปกรณ์กันนะครับ
อ่ะมีอะไรบ้างครับ
เตรียมพร้อมไปตกปลานะครับ
ไอตกหมึก
ตกหมึกแล้วตกหมึกบาง
มีอะไรบ้าง มีก็มีสีอะไร
จะมีโยมหลายสีเลยครับล่อหมึก
ไว้ล่อหมึกนะครับ
ไว้ล่อหมึก
นี่ครับ
เราหย่อนปุ๊บ
ก็หยอดแล้วก็อะไรนะใช้ไฟล่อใช่ไหม
ใช่
อืม ดูมันจะกินหรือไม่กินนะครับเดี๋ยวรอดูกันครับ
เราตามชม นะครับว่าเราจะได้หมึกกันไหมครับ
ดูครับคนจะไปตกหมึกครับ นี่ครับ นอนรอใช่ไหมครับโอเค
ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับที่ทุ่งโป่งครับ
อ่า
มาถึงห้าวันหกโมงเย็นกว่า
หกโมงใช่ไหมมาเตรียมเบ็ดกันก่อนครับ
เตรียมเบ็ดนะ
อ่าโอเค ไปพาเพื่อนไปดูดิมันมีอะไรมั่งเดินนำโอเค
เออ
เดี๋ยวตามไปดูตรง เดี๋ยวเราประกอบเบ็ดกันก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไป
ไปตกนะครับ
ใช่ไหม
ที่จะที่สะพานลูกโป่ง
โอเคเดี๋ยวเราเตรียมเบ็ดกันให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็
โอเคแล้วก็ไปเดินดูด้านในกันนะครับ
เดินนำหน้า
อืมสะพาน
โอเคต้องระวังสะพานนิดนึง ครับ ข้ามข้ามงี้เลยเหรอ <laughs> โอเคนี่ครับผมก็สะพานใช่ไหม
ใช่เป็นสะพาน
โอเคก็จะมีพี่ๆเขามานั่งจองที่กันแล้วนะครับ ตรงนี้
บางคนตกได้เอามาย่างกินนะครับสดเลย
ใช่ใช่ นี่ครับเดี๋ยวเราก็จะเอาไฟมาเปิดแถวๆนี้ครับ
นู้นมาสุดเลย
เอ้ย โอเค เดินนำหน้าสิ
น้ำไฟเลย
โอเค นี่ตอนนี้ก็อากาศกำลังดีครับน้ำขึ้นเต็มฝั่งแล้วครับ น้ำก็ขึ้นเต็มแล้วใช่ไหม ตามไป
กลัวนี่ปลาเกี่ยวหัวผมเนี่ย
ตรงมา ไม่เหี่ยวเรามันอยู่ข้างบนนู่น
เออคือมันเครียดเวียนหัว ดูยังไม่ควรมาเลยไป
โอ้โหไฟเขียวเต็มเลยครับนี่
แล้วก็
โซนพัทยา เรือไดหมึกเต็มเลยครับผม
เรือจอ
ใช่
ตรงเขาเปิดไฟมันไฟขาว แล้วก็มีไฟเขียวใช่ไหม
ตรงนั้นคือไฟสปอตไลท์ที่เขามีให้อยู่แล้วครับ
อ๋อ
อืมแล้วก็ส่องหมึก โอเค
ตรงนี้ก็ต้องมีดิ
เออปลูกไป
มันอยู่ตรงไหนตรงไหนอะ
โอ้เปล่าเดี๋ยวไฟเขียว
โอ้ครับเต็มเลยครับ
โอ้
เป็นไงครับ
มาแล้วตรงไหนไม่รู้
โอเคครับตามมาครับตามมา โอ้เรือ จะเอาเหลี่ยมไหนดีครับ
ไม่รู้อ่ะ
เออ อ่ะเดี๋ยวเรามาตรงนี้ก่อนครับ
ครับ คือห้ามเอาแบบ อย่าแบบจอไว้ข้างหน้าปันเอามันข้างๆจะดีสุดผมว่า
อืมโอเค
ไม่รู้จะเอาเหลี่ยมไหนดี
นี่ครับผมจะมีสปอตไลท์อย่างนี้นะครับที่เขาก็เจอกันอยู่ นี่ครับผม ถ้ามีก็จะเป็นตัวเล็กๆนี่นะครับ เราจะมาลอง เจอกันดูนะครับก็จะ
เกี่ยวเขาไปมาเห็นเลยเกี่ยวหลายวันนี้นะ
โอเคครับจะมาโขกเพื่อนดิเราก็มา
ผมว่ามันยันเบ็ดอยู่เนี่ย
ไม่มีไฟอ่ะโอเค
ยันเบ็ดกันอยู่ ได้ครับตัวหนึ่ง
ใช่ไหมได้กี่ตัว
ตัวหนึ่งครับ
นี่นะครับผมเราก็กำลังหย่อนกันอยู่นะครับ ว่าจะมีตัวหรือเปล่า ยังไม่เห็นตัว
อะไรกันนะ
อือหือ เจอกันต่อไปครับหมึกยังไม่มาครับ ใช่ไหม ไหนว่าได้ตัวไหนโจโชว์เพื่อนดิ
นี่
โอเคครับนี่ครับเจอแล้วครับ
มาเกี่ยวโชว์แล้ว
หนึ่งตัวครับสุดๆเลยนะครับ
เอาลง ขวดขวดนั่นแหละเออ
โอเคครับผมนี่
เอออะไรงั้นแหละ
ครับผมตอนนี้ก็
น่าจะได้แล้วลึกประมาณเนี้ย
ได้เออนั่นแหละโชว์พอดีนั่นแหละ
กำลังอยู่นะครับ
เดี๋ยวมีเดี๋ยวเจอเดี๋ยวจะบอก
น่าจะได้แล้วประมาณนี้
นี่ ผมยังไม่เจอตัวครับเปิดไฟเขียวล่อไงครับ
ว่าบอกว่ามันไม่เรียกว่าเปิดไฟเขียวรอบเปิดไฟเขียวดูอ่ะ
โอเคเปิดไฟเขียวดูใช่ไหมไม่ได้ล่อใช่ไหม
ไม่รู้ดูเฉยๆผม
อืม
มองเห็นยาก
ใช่ไหมยังไม่เจอตัวใช่ไหมน้อย โอเคนะครับโชว์กำลังสุดความสามารถของพี่โชว์ครับ จะทำได้กี่ตัว
นี่ปลาตีละบอละโอ้บอลเกี่ยวเท่าเลย
มันจะหงิกกูแล้วเนี่ย จริงมือหงิกเลย นิ้วผมมันนิ้วเคล็ดเลยอ่ะปวด จริงปวดนิ้วจริงไม่เล่น ปวดนิ้ว
ปวดนิ้วก็พักครับ
ปวดนิ้วโอ้ย
ไหนเป็นยังไงครับ เป็นอะไรนะ
ปวดนิ้วนิ้วเคล็ด
เนี่ยดูนี่ดูดิ โอ้เพราะอะไร เจอเยอะ นี่นะ
โอ้เจ็บฉันต้องนัดพี่แทน
อ่าเอาวางก่อนวางก่อน เดี๋ยวคันเบ็ดพี่เชียวให้มันเกี่ยวจับไว้
เดี๋ยวออกมามันก็บางเลยเอา
ปล่อยแล้วครับ โอเค เดินเล่นก่อนก็ได้ไป โอเค
ไม่มีอะไรไม่ว่า ยังไม่ว่ายมาเลย
ครับ
ยังไม่ว่ายมา
ตัวยังไม่เจอเดี๋ยวมันว่ายแล้วมันเจอเดี๋ยวจะบอก
เงียบกิ๊บ ดูคนยังเยอะอยู่นะครับ เต็มครับ ดูไฟ อยู่ทะเลยังเต็มอยู่นะครับผม อ่ะ ระวังรอเต้นโชว์นะอ่ะ
ยังไม่ยัง
อ๋อ เต้นไม่ออก
เห็นไฟมันอ่อนด้วยบางแบบไฟมันอ่อนด้วย
โอเคครับ โอเค
แต่ที่เมื่อวานเมื่อคืนนะครับที่ได้หมึกแค่เดียวแล้ววันนี้ก็จะมาตกต่อนะ
เราดูว่ากลาง
จะได้หมึกเท่าไหร่
อ่าดูว่ากลางวันเราจะได้กี่ตัวใช่ไหม โอเคครับ กลางวันก็เงียบมากครับ นี่ยังหกโมงเช้านะครับ เป็นไงบ้างครับโชว์หย่อนลงไปหิน เอาขึ้นมาครับ <laughs> หย่อนลง หย่อนลงไปหิน
ไม่ใช่ แบบเฉยๆ
อ๋อ ซ้อมซ้อม โอเคครับ เราไม่รู้ อ่ะ เดินไป ไปอีกตรงนู้น
หมึกหมึกมันตกตามจุด
ตรงนู้นครับ ตรงนู้น อืม แอบนิดหน่อยครับ ตรงไปอีก ตรงไปอีก
แล้ว
ไอเล็กน้อยครับ โอเค
ไม่รู้ว่าคุณบอก ไหม
นะครับผม เป็นธรรมดาครับ โอเค นะครับ รอครับ รอปล่อยปล่อยทำอะไรก่อน ไปแล้ว โอเคครับ
ตัว
ยังครับ ยัง
มันบ้าตัว
หนาวไหม อากาศเย็นไหม
โอ้ย ดึงเลย
ไหน
จับที่บนนี้ ดึงลงน้ำเลยไง
ยัง อืม ยัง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 มองมองเห็นอยู่ปล่อยก่อน ทำอะไรกับน้ำก่อน ครับผมอากาศก็เย็นมากแล้วครับ อื้อหือวิวสวยมาก จริงๆต้องไปตีหน้าหาดนะเนี่ย โอเคเดี๋ยว
อ้าเหมือนมีตัวอะไรดึงลงน้ำเลย
อืม ต้องไปตีหน้าหาดครับ โอเค ยังครับยัง
น้ำสูง
อืม
น้ำเมื่อวานน้ำ
เป็นยังไงมาเมื่อคืนนี้ หนาวไหมเมื่อคืนนี้เดี๋ยว รู้สึกเย็นไหม
เมื่อวานไม่หนาวป้าแต่วันนี้หนาว
เหรอเนี่ยกลางวันมันหนาวไงอากาศมันเย็นไง มันก็เลยให้ใส่หมวก
นกหวีดเริ่มเลยโคตรไม่รู้
อืมนกมันก็มารอกินปลาครับผม นี่ครับมันต้องไปตีหน้าหาดโชว์เดี๋ยวเราจะไปตีหน้าหาดเลย
ไม่เอา
โอ้ตรงนั้น
อยากไม่อยากไปกินนะคะ
นี่เผื่อมันได้ตัวนะ
เหลื่อมดิ
อืม นี่มีแต่หมึกน้อย ได้ยัง เต้นก่อนไหมเต้นโชว์เพื่อนไหม
ไม่
โอเค มองกล้องได้โอ้
แล้วที่บึกหรือว่าปลา ปลาอะไร ปลาลายเสือปลาปลาลายเสือ ลึกๆอ่ะลึกกว่าปลาตุกเล็กปลาลายเสือเห็นอยู่ เขียวเหมือนอยู่ตามโขดหินเลย ไม่ไม่เห็น
ตกลงนะ น้ำน้ำมันจะมองไม่ต้องจะมอง มอง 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 ลงลง ขึ้น เข้า นี่น่าเป็นสะพานเก่า
แล้วสะพานเก่าอ่ะ
แต่ไม่มีตัวครับ ดูครับบรรยากาศ ยามเช้าครับ วันนี้หกโมงเช้านะครับ ดีเรามาจังหวะที่น้ำลงมันก็เลยไม่มีตัวนะครับ รอน้ำขึ้นสักหน่อยนะครับแต่ว่าเห็นไหมครับ ปลายังเยอะอยู่นะครับ เป็นไงบ้างครับ
มีคนทิ้งนี่ด้วยเป็นเหยื่อปลา
ไหนครับ โอ้มีตะกั่วด้วยลุงเขียว
นี่ไง
ได้ตะกั่วแล้วหนึ่งเม็ด อ่ะโชว์นี่ลุงเขียว
กลัว
ครับ
มีบนล่างก็มีเงินเหยื่อตกใช้ตกปลาได้เอาหมึกที่เมื่อวานที่เราได้มาหั่น
โอเค ไปครับ เหยื่อปลอม
เดี๋ยวหมกมีตะกั่ว
โอเคครับ
แล้ว
น้ำมันไหลแรงครับ
แล้วตะกั่วมีอะไรทำอะไรได้ไม่เกี่ยวไม่เอา
หมึกสู้น้ำไม่ไหว นะครับผมน้ำมันกำลัง น้ำกำลังเดินนะครับน้ำเช้า
กลัว
โอ้โห
ลมแรงวันตกเลย
ตรงนี้ครับเต เป็นไงบ้างครับจะเต้นโชว์ไหม
ไม่เอาเอาเม็ดผมขึ้นมา
เฮ้ยไม่ ไม่ใช่เบ็ดโชว์นี่เบ็ดปลา
ก็ก่อนหน้านี้มันเป็นเบ็ดผม
ไม่ใช่ปลาเอาเหยื่อไปโชว์มาตกไปเฉย
<laughs> พยายามคืน
มามาเดินมา
นี่
ก็เล่าให้เพื่อนฟังดิเป็นไงบ้าง นี่แดดกำลังจะออกแล้วครับเนี่ยครับเดี๋ยวแดดมาก็ร้อนเลยนะทีเนี้ยนะใช่ไหม
ไม่แดดมาปลามาปลา
น้ำมันลง
ปลาจะมา
เสียง
ตอนปลากระโดดจำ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 ปลา
จริงเหรอ
ตอนนั้น
มันโดดยังไง
ปลาลืมแล้วเหรอ
เเราให้เพื่อนๆฟังเลย
มันกระโดดตรงนั้นคนมันมันลืมสับ
อ๋อ ต้องรอน้ำขึ้นก่อนนั่นเรือเขารอดักปลากันใช่ไหมรอดักปากอันนั้น
จริงปลาจริงเหรอ
จริง เนี่ย ได้ตัว จะตัวนี้กำลังมือครับ ปวดเบาๆ อุ้ยอุ้ย
ไม่รู้ว่ามันปิดตรงไหน
โอ้ อ๋อแล้วอะไรในกระเป๋านี่นะ
ขนม
โอ้ มันยัดใส่ทำไม
กล้วยขนมลังมือ
อืมเอาล้วงออกมา โอ้ครับเสบียงครับ
เมื่อวาน
อะไรครับกองทัพต้องทำอะไรครับ
ครับต้องเดินไม่ท้อง
เออนะครับต้อง กินกันก่อนนะครับ โอเคครับผมไปไหนครับ ตรงนี้ดิ
เดินเล่น
แดดมันออกแล้วน้ำมันลง ไม่มีตัวครับต้อง เตรียมก่อนครับ เตรียมการไว้ก่อน นี่ไปตีนู่นแหละดงตาลละน้ำขึ้นพอดี
เราไปตรงที่ไหนต่อ เราไปตลาดก็กลับเลย
ไปดงตาลนะ ไม่น้ำลงเดี๋ยวรอทั้งหน่อยก่อนรอหมดเวลาก่อนก็ออกไป เจ็ดโมง
อุ้ยอยากไปดงดังไอ้ดงตาลนี้
เขียวทอด โอเคครับมีตลาด
ตาล
อ่ะเขียวทอดทอด เจ็ดโมงยัง นี่ก็หมดเวลานะครับเจ็ดโมงครับเรามาเมื่อคืนนี้ หกโมงถึงเจ็ดโมงนะครับรอบแรกตอนนี้ก็จะเป็นรอบ เช้าเช้ากี่โมงนะ เจ็ดโมงถึงหกโมงนะรอบเช้าเนาะ โมงครับ รอบแรกหมดแล้ว ไปซื้อไปซื้อบัตรรอบเดียวนะครับ ดูครับคนตกหมึก ไม่อยากถ่ายคนตกหมึกครับ เป็นไงครับคนตกหมึก
ไม่ตก
ไม่ตกครับอ่านหนังสือกินขนมรอครับ หลังจากที่หมึกไม่มีตัวครับใช่ไหม เราก็ทำอะไร อ่านหนังสือกินขนมรอใช่ไหม ถ้าไม่เจอจริงทำไงครับเราจะไปที่ไหนนะ
นะครับนี่
ถ้าไม่เจอหมึกเราจะไปที่ไหนนะ
ดงตาล
ครับผมไปทำอะไรที่โรงแรม
ไปไปตลาด
ซื้อที่ตลาดเอาละ
เนื้อไปตลาดแล้วไปตกก็จำไม่ได้
เราจะไปซื้อที่ตลาดแล้วนะครับปลาหมึกครับ แต่ตรงนี้เรามาลองดูกันก่อนนะครับมันจะได้ไหม นี่นะผมเราจะลงกันตรงนี้นะ โอเคครับมาลองดูตรงนี้กัน จะมีตัวไหม น้าเขียวอยู่ตรงโน้นนะครับ เป็นไงบ้างครับ ทำอะไรครับลูกเป็ดลูกเป็ดมาทำอะไรครับ ดูเฉยๆ
จะลงมาได้ต้องเดินอ้อมทางนี้เดินมาตรงนี้
เหรอ หลุด หลุดครับ ใช่ไหม
รถเยอะมากครับ
หลังจากที่ไม่ได้เหมือนกันเราก็มาเดินที่อะไรครับตลาดกันครับ
ตลาด ได้ตัวเดียว แรกเลยนะเดินไป ซื้อหมึก หลังตลาดเอาวันนี้
ก็จะมา ก็จะมา
หวังที่จอดรถนะครับหวังที่ตลาดเพราะที่จอดรถมันว่าง
ครับ เรามาดูหมึกที่ตลาดนะครับ อ่า เดินไป เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ดูปลาครับมีปลาอะไรมั่ง
นี่ไงปลาหมึกสวย
โอ้ ปลาหมึกมีละเจอแล้ว โอ้มันสวย
โอ้ปลาเต็มเลย
เดินตรงมาครับ
ปลานิลเหรอปลา
เออดูแล้วดูแล้ว โอ้ กบเรือเรามาดูปลาหมึกมา เนี่ยปลาหมึก โอ้ เต็มเลย
ตัวใหญ่
นี่ครับ
เราตกเลย
เต็มเลยไหมครับหมึก
ก็ใช้เป็นตะข่ายปลาตะข่ายเขียว
ไปเดินไปนู่นเดินไปทางนั้น
โอ้หมึกตัวใหญ่ด้วยน่ากินด้วย
เออ
หมึกตัวสองร้อยยี่สิบ
ดูดูดูมีปลาอะไรมั้ง โอ้ปลาอะไรเชียว
ปลาดุกอะไร ปลาสวาย
ปลากดอะไรมั้งโอ้
ปลาโคมาเปล่า
ไปเดิน
ปลาโคมาที่เรา
ดูปลาอะไรโอ้นี่ไงที่เราตกกันอะ นี่ไงปลาปลาตาโต
คือปลาทู
ใช่ไหม
ปลาตีปลาปลาปลาอะไร
ปลาตาโต
ว่าเย็นน้ำน้ำประเด็นขาเหมือนปลาทูอ่ะ
เออ
เหมือนปลาทู
นี่ไงปลาเนี่ยนะปลาอินทรีโอ้ร้อยสามสิบบาทเอง
อ่าเย็นขา
ปลาเดิน
ปลาอินทรีตรงนั้นขายคนแพง
เดินเดินตรงไปนู้น
ป้าเคยเกือบได้ปลาอินทรีเพราะเหยียบ
ใช่ใช่ เดี๋ยวแป๊บนึงพี่เดินก่อน ช่วยเดินตามมา ตามมาตามมา ดูปลา โอเค โอ้มีหอยลายด้วย โอ้ยมีปลาอะไรนะ
หอยไม่รู้ป้าหอยมันดิ้นด้วย มันยังมีชีวิตอยู่
ใช่มีมีมีตายครับ
นี่นี่ไงมันดิ้นเนี่ย
โอเคครับไปเดินมาโอ้ปลาอินทรี
โอ้
เริ่มเลย เอาไหม นี่กุ้งสดๆเอาไป เกี่ยวปลาตกปลาได้นะ
ม้าบอกว่าอยากกินกุ้งไข่
มันมีกุ้งไข่ปะล่ะ โอ้ปลาหมึกตัวใหญ่ไหม
ไม่รู้นี่ไง อุ้ยซื้อตัวนี้ไหมคุ้มมั้ย ตัวนี้สาม
ฮะ ไม่ดูก่อนดูไปหลายร้าน
สองร้อยสามสิบอันนี้ไม่อันนี้ตัวเล็กจังเลย
ดูได้เลย
สองร้อยยี่สิบสองร้อย
เดี๋ยวรอลุงเคี้ยวก่อนลุงเคี้ยวมาก่อน
สองร้อย สองร้อย
เอาไปเลยไป ร้อน
อ่าจะรัดคอผม
มีกี่ร้านอ่ะ หมามันตาม โอ้ตรงนี้ก็มีนะครับใช่ไหม มีหมึกสายด้วยไงนี่หมึกอันที่เป็นหนอนเนี่ย ใช่ไหม
สายคนไม่ค่อยกินกันนะ
นี่เป็นหนอนไง
คนไม่ค่อยกิน
เออ
หมึกนี่ไงหมึกกระดองเล็ก
เออลูกหมึกกระดอง ไปเออ
ๆป้าเคยได้ใช่ไหม
อุ้ยมีปลาไอตัวนี้ไงที่เราตกได้อะ
อ๋อที่มันกระโดดกระโดดกันนะ
ไม่ไม่ไอตัวนี้ไงที่เราตกได้นะ
ปลาสลิด
ปลาสลิดโอ้ อันนั้นปลาโอไล ไปต้มยำ
อุ่นข้าวเหนียวอุ่นข้าวเจ้า
น้องไปตก
หมึกอะไรตัวเล็กจัง
กระต่อย
หอยหอยน้ำหอยแมงภู่ออกหมดมาเนี่ย
อืม โอ้มีหลายร้านมากเลยครับปลาหมึก
นี่ไงปลาหมึกไข่
เต็มเลย เป็นไงครับเจอไหมครับ น้ำใสมากเลยครับนี่ครับ นี่ก็กระจกเลยเฮ้ยโดนยัง
ยัง
โอ้นั่นไงนั่นไงนั่นย้อนลงไป
ไหนปะ
นี่มันอยู่ข้างล่างอะ โอเค รอรอไว้ น้ำกำลังนั่นนะ ตรงนั้นใสมากเลยตรงนั้นนะ
ใส
แต่ต้องรอหน่อยแหละค่ำหน่อยแหละถ้าจะตกอะไรเนาะ น้ำมันร้อนไงโชว์
มันจะกลับตอนไหนนะ
เดี๋ยวครับ น้ำมันใสมากเลยครับ
ไม่ไม่มากินเลย นี่ก็ตกหมึกเนี่ยนะตกได้แค่ตัวเดียวเพราะว่า น้ำมันลงเร็วหมึก หมึกเลยได้น้อยอะ
หมึกมันไม่มาใช่ไหม
หมึกยังไม่มา
ว่ามันน้ำมันตื้น
น้ำตื้น
นะครับแต่น้ำดีมากใสมากใช่ไหมครับนี่ครับเพื่อนดู
น้ำใส มากนะมีปลาด้วย
ใช่ไหม
อ่าแล้วก็
สำหรับคลิปนี้เราก็จบกันแค่นี้ก่อนใช่ไหมครับ
สำหรับคลิปนี้เราก็จบกันแค่นี้ก่อนนะคะ
ให้เพื่อน
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย
อ่าขึ้นรถ